วันนี้มาเพื่อจะบอกทุกคนว่าอีตัว KETA เนี่ยให้ไปดูตรงไหน ตรงไหนเป็นข้อมูลจริง ตรงไหนเป็นข้อมูลตรงนะคะ จะได้รู้กัน จะได้รู้สึกว่าฉันรู้ข้อมูลจริงแล้ว ฉันหาได้แล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องเชื่อใคร ฟังนะคะทุกคน มาดามไม่ได้บอกให้ทุกคนเชื่อมาดาม หรือไม่ได้ไปให้ทุกคนน่ะไปเชื่อใคร แต่มาดามจะให้ทุกคนเชื่อข้อมูลจากแหล่งข้อมูลจริงนะ คุณเข้า Google นะคะ แล้วคุณก็พิมพ์คำว่าวีซ่าเกาหลีนะคะ คุณพิมพ์ตรงนี้เลย อันนี้นะคะวีซ่าเกาหลีตรงนี้ พอพิมพ์ตรงนี้กดปุ๊บนะคะ คุณก็กดไปที่ตัวนี้นะคะ นี่มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดามขออ่านก่อน นี่อันนี้นะคะ overseas.mofa.go.kr นะคะ อีตัวรูปโลกเนี่ยค่ะสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย คุณกดเข้าไปในลิงก์นี้นะคะ กดเข้าไปเลย กดเข้าไป โอ้โหสอนดูตั้งแต่ต้นนะคะ ทุกคนทำเองเป็นแล้วคุณจะรู้ว่าตรงเนี้ยคือข้อมูลจริงและตรงมาก เมื่อคุณกดเข้ามาปุ๊บ อันนี้นะคะจะเป็นเว็บไซต์ของสถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทย เป็นภาษาไทยนะคะ ใครได้เป็นภาษาอังกฤษไปเปลี่ยนฟอนต์ให้มันเป็นภาษาไทย กดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บนะคะ ประกาศฉบับล่าสุดเลยคือประกาศฉบับ 16 นะคะ เห็นไหม 16 แป๊บหนึ่งค่ะ ทุกคนเห็นกันไหม กินกาแฟแล้วรู้สึกดีดมือสั่นเลยนะ <laughs> กินกาแฟตอนเย็นนะคะ 16 นะคะ ฉบับที่ 16 อันนี้นะคะ <coughs> ประกาศฉบับนี้ออกเมื่อปี 2022 เดือนกุมภาพันธ์วันที่ 8 นะคะ นี่อันนี้นะคะ ประกาศฉบับที่ 16 ปี 2022 กุมภาพันธ์วันที่ 8 นะคะ กดเข้าไปในลิงก์นี้นะคะ ตรงนี้มันจะบอกไว้เลยว่า KETA ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ พาทุกคนทำแล้วคุณจะได้ข้อมูลจริง ว่าตรงนี้เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้แน่นอนนะคะ เพราะเป็นประกาศจากสถานทูตมาดูกันค่ะ ประกาศฉบับนี้เขาแจ้งว่าแบบไหนนะคะ ทุกคนจะได้รู้ว่าตรงไหนที่บอกว่าระบบเปิดตรงไหนที่บอกว่าระบบมันไม่ได้เปิดจริง เมื่อคุณกดเข้ามาลิงก์ที่มาดามบอกคุณนะคะ มันจะเป็นลิงก์อันนี้นะคะ มาดามทุกคนเดี๋ยวให้เวลาแคปนะคะเผื่อใครเข้าไม่เป็น ขอนับ1 ถึง 5นะคะ1 2 3 4 5ส่วนใครที่อยากจะรู้นะคะ ว่ามันเข้าจากตรงไหน เดี๋ยวมาดามจะกดย้อนออกไปอีกรอบนึงนะคะเผื่อใครอยากให้พ่อแม่พี่น้องของคุณได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าใหม่ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าใหม่เลย อันนี้อยากให้ทุกคนได้รู้ว่ามันทำแบบไหนเผื่อเอาไปบอกพ่อแม่พี่น้องนะคะ ว่ามันยังไม่ได้เปิดเป็นประกาศจากสถานทูตโดยตรงนะคะ เข้า Google นะคะ พิมพ์วีซ่าเกาหลี คุณกดที่เว็บนี้นะคะ อันนี้ไปช้าๆแล้วแคปไปเลยนะคะสำหรับใครที่จะทำกดเข้าที่ลิงก์นี้กดเข้าไปปุ๊บ แล้วมันจะเข้าหน้าจอนี้กดไปที่หมายเลข 16 มันจะเขียนเลยว่า KETA นะคะ อันแรกเลย 16 อันนี้นะคะ เป็นประกาศวันที่ 8 กุมภาพันธ์ กดเข้าไปตรงนี้ ปุ๊บ ภาษาไทยอยู่ด้านล่างนะคะ คุณเข้าไปอ่านเลย ตรงนี้ ดังนั้นไปช้าที่สุดแล้วนะ เชื่อว่าใครที่ดูย้อนหลังคุณก็ทำเองได้ เดี๋ยวมาดามจะสรุปให้ฟังนะคะ ทีนี้ฟังนะคะ KETA ได้เริ่มเปิดใช้งานจริง ตั้งแต่ 1 กันยายน คุณฟังให้จบนะคะ มันมีข้อแม้ในนี้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ว่าคุณจะเข้าใจตรงกันไหม KETA มันเปิดจริง เขาเปิดมาตั้งแต่กันยายนปี 2564 อันนี้ข้อมูลจริง ระบบ KETA เนี่ยเปิดเพื่อให้ 112 ประเทศจำเป็นที่จะต้องได้รับอนุมัติจากการใช้ตัวระบบ KETA 112 ประเทศต้องใช้ระบบ KETA เพื่อที่จะเข้าที่ประเทศเกาหลี เมื่อคุณนะคะขอผ่านเว็บไซต์ KETA ถ้าเปิดฟังนะ ระบบเขาแจ้งว่าถ้าระบบเปิดจริงแล้วคุณขอผ่าน ระบบจะตอบรับคุณนะคะทำผ่านเว็บไซต์เท่านั้น ระบบจะตอบรับคุณภายใน 24 ชั่วโมง ต้องรู้ว่าบินได้หรือไม่ได้ 112 ประเทศที่บอกว่าต้องใช้ตัวระบบ KETA ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่กันยายน แต่ให้ทุกคนรู้ไว้ว่าเขาเปิดให้ผ่านเข้าตัวระบบ KETA เนี่ยอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้คุณกดเข้าไปในลิงก์นี้นะคะ ลิงก์อันแรกเลย ลิงก์อันนี้ ในเงื่อนไขมันจะบอกว่ามันจะให้แค่บางประเทศเท่านั้น เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าใครนะคะได้ภาษาอังกฤษหรือเอาไปแปลใน Translate Google นะคะ คุณเข้าไปในนี้เลย เข้าไปในนี้มันจะบอกว่าประเทศไหนที่ถูกอนุมัติ ประเทศไหนที่ถูกระงับนะคะเดี๋ยวมาดามแคปไว้ เดี๋ยวดูที่มาดามแคปไว้ดีกว่า ฟังนะคะ 112 ประเทศต้องขอผ่านตัวระบบ KETA เขาเปิดใช้งานจริงตั้งแต่กันยายน แต่เปิดให้ใช้จริงณปัจจุบันมีแค่ 50 ประเทศ อันนี้นะคะ กดเข้าไปในดูที่อันเดิมเลย 50 ประเทศเท่านั้น แต่เป็นภาษาอังกฤษ ใครอยากรู้เอาไปแปลใน Translate Google นะคะ มีแค่ 50 ประเทศเท่านั้น ณ ปัจจุบันนี้ ประกาศฉบับนี้ล่าสุดแล้วค่ะ เพราะเป็นประกาศฉบับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เขาเล็งเห็นแล้วว่าคนได้รับข้อมูลที่ไม่ตรงนะคะ ที่เป็นข้อมูลที่เข้าใจผิดบิดเบือนนะคะ สถานทูตจึงออกมาประกาศเป็นฉบับภาษาไทย ให้รู้เลยว่าตอนนี้ระบบ KETA เนี่ยมันเปิดนะคะ แต่เข้าได้จริงเนี่ยแค่ แค่ 50 ประเทศนะมีประเทศไหนบ้าง แต่เอาเป็นว่าทุกคนอยากจะรู้ แล้วคนไทยนะคะ มันอยู่ในเงื่อนไขอันไหนคุณดูนะคะ 50 ประเทศที่ไปได้จริงคืออยู่ด้านบน อันล่างคือ 62 ประเทศที่ถูกระงับการเข้าเกาหลี suspend นะคะ ตัวนี้อันนี้คือด้านล่าง ที่ถูก suspend KETA อยู่นั่นหมายถึงว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ลงทะเบียนเว็บไซต์ผ่าน KETA และหนึ่งในนั้น ประเทศไทยอยู่ในเงื่อนไขที่ถูก suspend คือตรงนี้นะคะ คือถูกระงับนั่นเองนะคะ ประกาศฉบับนี้คือ 8 กุมภาพันธ์ ดังนั้น ใครที่บอกคุณว่า KETA เปิดแล้วให้รู้เลยอันนี้ประกาศฉบับนี้ล่าสุดเลยนะคะ สถานทูตประกาศเอง เดี๋ยวมาดามให้ดูนะคะ ตรงนี้ suspend ดูตรงนี้นะคะ อันนี้ suspend country นะคะ มันแปลว่าถูกระงับ Thailand นะคะ คือหนึ่งในเอเชียของเรานะคะ ที่ถูกระงับ ดังนั้นให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่า มันยังถูกระงับอยู่ ยังไม่เปิดใด ๆนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ลงก็ไม่ต้องลง รอจนกว่าระบบ KETA มันจะเปิดจริง แล้วค่อยลง ดังนั้นทุกคนนะคะที่จะไปเกาหลี รอก่อนนะคะ มาดามบอกเสมอว่าถ้าคุณไม่ได้ไปนะคะ มันดีกว่าคุณสูญเงินนะคะจำคำนี้ไว้นะคะ บอกด้วยแบบจากหัวใจเลย